ครับอยากทำหนังครับ เรียนเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เราอยากทำหนังอ่ะ
ทำหนังอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะรู้สึกสนใจในหนังมากเลยตอนเนี้ยอยาก เรารู้สึกอยากทำหนังมากเลย
ได้สิ
นี่บีเอ็มเพื่อน
ว่า
นายมาเรียน digital art ทำไมวะ
เออกูอยากทำพวกกราฟิกเพื่อน
กราฟิกเหรอ แล้วสนใจมาทำหนังด้วยกันไหมเพื่อน
ได้ดิเพื่อน ถ้ากูอ่ะเป็นผู้กำกับเควินเป็นนักแสดงได้ไหมเพื่อน
บีเอ็มได้เพื่อน แล้วว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมาก น่าสนใจ
แน่นอน
เฮ้ยเควินทำหนังกันไหมเพื่อน
เฮ้ยไอเดียดีเพื่อนเอาดิเพื่อน
ได้เลย
ได้ไม่มีปัญหาเว้ย
ได้เลย
ไอ้ติ้งมึงทำแบบนี้ทำไมวะ
กูทำอะไร
แม่งไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่เรื่อง
เอ้าแล้วกูทำอะไรอ่ะ
ฟังนะ กูไม่ทำแล้ว
เอ้าแล้วกูทำอะไรผิด
ไม่ทำแล้ว ไอบีเอ็ม
อะไรวะเพื่อน
เดี๋ยวกูทำกับมึงดีกว่าว่ะกูเลือกคนผิดกูไปใช้เชื่อใจ acting กูไปทำกับมันกูไม่ทำแล้วเดี๋ยวมึงกับกูอะทำด้วยกันเว้ยเราจะทำด้วยกัน
ไม่เป็นไรเว้ย
เคยปะ
พวกเราคือทีม
ทีม